สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับพบกับผม พีรพลมีเดียนะครับ ช่องพีรพลมีเดียนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการขายปลานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าการขายปลานะครับ วันนี้เฮียก็จะมาพูดการขายปลาแดดเดียวคลองพลน้ำแร่นะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับ ก็คือ วันนี้เฮียขายปลาใช่ไหม แต่ได้กำไรมานะครับ มีคนมาสนับสนุนใน YouTube นะ จากช่องทางเด็ดๆเลยนะ ซึ่งได้โอนมาเข้าที่บัญชีผมนะ ได้มาตั้งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้ไม่บอกนะ ผมมาสนับสนุนซื้อปลานะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ อ่า คือเป็นอย่างไรล่ะ บางทีมันก็ บางทีมันก็น้อยนะครับ บางทีมันก็น้อยได้กำไรมาเยอะ ตั้งสามร้อยนะครับ บางทีก็ได้มาเก้าสิบห้าบาทบ้างนะครับ บางทีก็ได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ บางทีไม่ได้ร้อยกว่าได้มาเจ็ดสิบบ้างนะ อ่า โอเคไหม แต่ว่าการขายปลาตัวเนี้ยนะครับ มันต้องกินเป็นตัวโหลนะ มันก็จะเล่นเป็นไปตามระยะฐานตัวนี้เลยนะครับ อ่ะ ไม่ใช่จะเอาจะเอาแต่ตัวเดียวมันก็ไม่ได้นะครับ มันต้องซื้อเป็นสองแพ็คคู่นะครับ ถ้าใครมาดูคลิปผมให้กดลิงก์เข้าไปเลยนะ กดลิงก์เข้าไปนะครับ เชิญตาม Facebook เลยนะครับ โอเคไหม ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ อ่า บางที บางทีผมโพสต์นะครับ ผมโพสต์คลิป ผมโพสต์คลิปเกี่ยวกับเรื่องปลานะครับ ปลาตัวเนี้ยนะครับ ปลาที่ผมโพสต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โพสต์ปลาตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นปลาแบบปลาแดดเดียวน้ำแร่นะครับ ของพลตัวเนี้ย จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็จะได้ปลาตัวนี้ขึ้นมานะครับ บางทีก็ได้ปลาแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะ โอเคไหม พอดีไวแมทหมดนะครับ ขออภัยครับ เราเนี่ยควรจะใช้น้ำแร่ในการทำสูตรแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากทำสูตรปลา ก็ใช้น้ำแร่ไปนะครับนั่นเองนะ อ่า เออ คือว่าเราเนี่ยทำปลาแบบเนี้ยนะครับ มันจะคิดว่าดีนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ โอเคไหม ถ้าเราทำปลาปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้กำไรโดเนทเข้าบัญชีเรานะครับ บางทีช่วยรายได้มากขึ้น มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ แต่ว่าได้ยอดขายสำหรับ Grab แล้วก็ True Money ด้วยนะ True Money Wallet เนี่ย เราไปสมัครยืนยันตัวตนที่เซเว่น คิดว่าดีนะ อืม คิดว่าดีนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นประมาณนี้ ยืนยันตัวตนที่ True Money คิดว่าดีนะครับ ลองไปยืนยันตัวตนดูนะครับ มันก็จะตามนี้กันเลย เป็นไปตามระยะฐานนะครับ มันก็ดีนะครับ บางทีแต่ว่าใครที่ชอบทำแบบนี้ก็ดีนะครับ คนทำแบบนี้ก็ดีแหละนะครับ แต่ว่า คุณก็จะได้ส่งปลาออกนะครับ ส่งปลาขายเพิ่ม ก็ได้กำไรละร้อย ร้อยสิบบาทต้นทุนก็ได้ก็ได้กำไรละพัน ก็ได้กำไรละพันสามร้อย พันสามร้อยบาทนั่นเองนะครับ แต่ว่าในการได้เราก็ต้องแบ่งกำไรให้แม่นะครับ ให้หมดเลยนะครับ ไม่ใช่ไปเอากำไรให้แม่นะครับ กำไรไม่ใช่ไปเอากำไรแม่ มันก็จะเป็นตามนี้กันเลยนะครับ อ่า แต่ว่าบางทีนะ เราอ่ะควรขายปลานะครับ ควรขายปลาขายเพิ่ม บางทีเราก็ชอบจ้ำจี้จ้ำไชกันเนี่ยนะว่าเราไม่ดีไม่ดีอย่างนี้นะครับ อ่า เราสักแต่จะซื้อเนาะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็ซื้อปลาไปนั่นเองนะครับ เราก็ขายปลาที่เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ นั่นเอง บางทีเราขายปลาได้ ได้กำไรละร้อย ร้อยสิบบาทก็ดีนะครับ อ่ะ ก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้ ได้ไปตั้งพันห้าก็ดีนะ ได้มาเจ็ดสิบบาทก็ดีนะครับ อ่ะ โอเคไหม บางทีเราก็ได้ประมาณนี้กันเลยนะครับ เรา เราก็ได้มาต้นทุนละนิดละหน่อยกระตุ้นยอด ให้ได้พันห้าพันเจ็ดพันแปดนะพันเก้าสองพันอ่ะ ก็ได้มานะครับสามร้อยก็ดีนะ สามร้อยวิธีหาเงินเนี่ยหาเงินจากเข้า wallet นะ หาเงินจากเข้า wallet ไม่ได้เลยนะเออ ไปหาเงินจากเข้า wallet ไม่ได้นะ นั่นแหละ ครับ เออเป็นแล้วมีคนมาดูคลิปเนี่ยก็ได้สามพัน สามพันจาก YouTube อ่านหนังสือเนี่ยแล้วรวยมากโค้ชคุณน็อต ก็ตามนี้ นั่นเลย นะครับโอเคไหม เวลาไปสมัครงานที่ไหนก็ได้ยี่สิบบาทก็ตามนี้กันเลย นะครับ อ่ะ บางทีเราก็ได้ นะครับได้กำไรส่วนนี้มา บางทีเราก็ไม่ได้นะครับ อ่า โอเคไหมครับ เราก็ได้ประมาณนี้กันเลยนะครับอ่ะ แต่ว่าปลาตัวเนี้ยมันส่งออกแล้วเราก็ไปผลิตเองนะเป็นปลาแดดเดียวคลองพล นะครับเพื่อให้ได้ ลูกค้ามาซื้อ เพื่อช่วยขายไม่มีการต่อรองเลยเลย นะไม่มีการลองต่ออะไรเลยนะไม่มีการลองเพื่ออะไรเลย นะเพื่อช่วยขายนั่นเอง มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะแต่ว่า มันก็จะทำตามนี้เลยทำตามสัญญาที่พูด ไว้นั่นเองนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ อ่าโอเคไหม อ่ะ เผื่อบางทีเราโตขึ้นน่ะเราขายปลาใช่ไหมเวลาพ่อแม่ตายไป เพื่อบางทีขายปลานะครับจะได้ขายปลาเป็นนะครับขายปลาแล้วก็สแกนจ่ายผ่านแอปธนาคาร นะครับบางทีมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะ คิว อาร์ Code เนี่ยแปะไว้หน้าร้านเผื่อบางทีขายปลาแปะไว้หน้าร้านเป็น TrueMoney เพื่อขายปลานะเวลาเงินตัวตนมันก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อให้ได้เรือนแสน นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับอ่าโอเคไหม อ่ะผมพูดถูกไหมพูดถูกเนาะ อ่ะ <laughs> บางทีเราก็ เราก็ไม่ได้พูดเรื่องเงินอะไรหรอก ไม่ได้จ้ำจี้จ้ำไชเนาะ บางคนก็จ้ำจี้จ้ำไชอ่ะนะครับก็ตามนี้กันเลยนะ อ่า บางทีเราก็จี้ตัวเองเท่านั้นแหละนะ มันก็จะประมาณนี้เลย นะครับ อ่า แต่ว่าเราขายเพื่อได้กำไรมาได้กำไรละทุนละน้อยเพื่อแบ่งกำไรเพื่อยอด ยอดต้นทุนกระตุ้นยอดเผื่อแบ่งกำไรมาเพื่อ ให้แม่ให้หลานให้พ่อ นั่นแหละครับให้พ่อนะครับ อ่ะ แล้วก็ไม่ให้ตัวเองเลยเดี๋ยวเงินหายนะครับก็ตามนี้กันเลย นะครับโอเคไหม อ่ะ แล้วก็เราก็จะได้กินปลานะที่บ้านผมก็ได้กินปลาแบบนี้แหละครับ ก็ตามนี้กันเลยเนาะอ่า สรุปก็คือเราเนี่ยควรขายปลาอย่างมากขึ้นเพื่อแบ่งกำไรยอดต้นทุนกระตุ้นน้อยนะเพื่อตามนี้กันเลยนะเพื่อเราเนี่ยไม่ได้จำจี้จำชัยเนาะก็ตามนี้กันเลยนะครับอ่ะบางทีเราก็ขายปลา ขายปลาสดนะครับ ขายปลาแดดเดียวคอมพล ขายปลาแดดเดียวน้ำแร่ ก็เปลี่ยนไปบ้างนะ เป็นปลาแดดเดียวน้ำแร่ <laughs> โอเคไหม ก็ตามนี้กันเลยนะครับ อ่า เป็นปลาแดดเดียวน้ำแร่ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าบางทีเราก็ขายปลาเผื่อแบ่งกำไรให้แม่นะครับ ทั้งหมดเลย มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาพูดไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดติดตามช่องพีระพลมีเดียด้วยนะครับ ช่องเฮียบีมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ